นำทีมครับหมายเลขห้าซาฟีอีฮามะผู้รักษาประตูครับหมายเลขหนึ่งพิริยะชัยดีหมายเลขสองครับทิติอารินตาหมายเลขสามชยกรแสงเจริญผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่หนึ่งครับนายวัฒนาชนชนะกุลผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่สองครับนายทวีศักดิ์ทวนทองอาร์มี่ยูไนเต็ดครับพร้อมกัน ที่สนามสองเราจะรายงานผลการแข่งขันให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ สโมสร เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากหมายเลขยี่สิบสี่ครับอุกิจเทียมเลิศ
หน่วยช่างภาพอยู่ไหนอะ ไป ถ้าฝนตกอะ ให้ให้ไป น่าจะทันแล้ว เสื้ออยู่ไหน
เรียบร้อย
ส ของ เอสซีจีเมืองทองครับขึ้นนำแอร์ฟอร์ซโซท่าเอฟซี เราจะใช้
ไม่หรอกเพราะว่าไม่ได้ใช้แข่งลีก
สโมสร เอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ประตูนำสองประตูต่อศูนย์จากกัปตันทีมครับหมายเลขสิบวงศกรชัยกุลเทวิน ก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับเอาชนะ แอร์ฟอร์ซ เซ็นทรัล เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์ครับทำให้
เป็นปีที่สองติดต่อกันนะครับสำหรับสำหรับวงฮะเป็นยังไงบ้างครับกับโค้กคัพในปีที่สองที่เราลงเล่น
ก็ถือว่าเราปีนี้เรามีผู้เล่นปีที่แล้ว ห้า คน
อืม
คือเป็นอะไรที่น้อยแต่ก็จะดันเด็กชุดพวก academy ครับขึ้นมาเสริม ก็คือว่าปีนี้ก็เตรียมตัวได้น้อยแค่ สอง วัน เราก็พยายามที่จะเล่นให้มันดีขึ้นครับผม
เด่นทั้งสองเกมแล้วครับเกมวันนี้เป็นยังไงบ้าง สำหรับตัวของวง
ผมก็ประทับใจครับแต่เสียใจที่ยิงจุดโทษไม่เข้าใช่
เออทำไมถึงยิงไม่เข้าครับ
มันเป็นจังหวะของฟุตบอลครับผมใช่ เพราะว่าเรายิงดีแล้วแต่ประตูดีกว่าเราก็ต้องยอมรับใช่
แต่ก็มาแก้ตัวสำเร็จโดยการทำประตูจาก Open Play นะ
ครับผม
ครับเป็นยังไงบ้างครับฟอร์มโดยรวมของเพื่อนร่วมทีมและน้องๆ
ก็ดีครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ดีครับ
อืม
ใช่ เพราะว่าเป็น academy ก็พยายามปรับแต่งให้มันเข้ากันนะครับผม
ตอนนี้ก็น่าจะเข้ารอบไปแล้วนะครับมองยังไงเกมหน้าเจอกับ Bangkok United
เราก็ต้องพยายามให้ทำให้เต็มที่กว่านี้ครับผม ใช่ทำให้เต็มที่พยายามครองแชมป์เก่าให้เราให้ได้ใช่ครับ
อ่าก็คือวางเป้าไปยังไงก็ไปให้ถึงแชมป์ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ดูแล้วองค์ประกอบโดยรวมถึงจะเด็กแต่ก็ดูโอเคนะครับ
ใช่ครับผม
ครับต้องปรับปรุงอะไรบ้างครับวันนี้ดูเหมือนเกมรุกก็จะใช้โอกาสเปลืองนิดนึง
ก็ยัง ก็ก็ต้องปรับคือว่าลูกแบบว่าลูกแบบง่ายๆครับผม คือต้องจบให้คมกว่านี้ครับผม
ครับผม
กองหน้าโดยเฉพาะตัวผม
ครับ <laughs> นัดหน้าออกไปเตะข้างนอกเป็นสนามฝึกซ้อมไม่น่าจะกระทบอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่น่าครับผมเพราะเด็กๆเราก็สู้ได้อยู่แล้วครับ
ก็ฝากกองเชียร์นะครับยังไงก็มาเชียร์รอบรองชนะเลิศไม่รู้จะเจอเทโรหรือ บี จี นะครับยังไงก็มาเชียร์กันเยอะๆเนาะ
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆบอลครับที่เชียร์มาสองปีแล้วใช่ ก็คือปีนี้ก็เราจะทำให้เต็มที่ครับผม
วันนี้วันนี้ถือว่าน้องๆเล่นได้ดีขึ้นดีขึ้นกว่ากว่าแมตช์แมตช์ที่ผ่านมาหนึ่งเราเราเปลี่ยนตัวผู้เล่นบางตำแหน่งแล้วก็เปลี่ยนแท็กติกการเล่นด้วยจึงทำให้เราเอ่อเน้นรุกเพิ่มมากขึ้นทำให้ให้ให้ได้สกอร์
ครับ
ที่ที่เราตั้งใจไว้
ดูเหมือนว่าจะเริ่มได้ shape และได้โครงสร้าง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแล้วใช่ไหมครับ
เอ่อมันมันก็ยังไม่ถึงกับว่าเราเราจะได้สิบเอ็ดตัวแรกแน่นอนครับเหมือนมันก็เหมือนกับปีแล้วก็คือในเมื่อเราไม่มีเวลาที่จะซ้อมในแมตช์การแข่งขันตั้งแต่แมตช์แรกแมตช์ที่สองแมตช์ที่สามมันก็เหมือนกับว่าเราลองตัวไปเรื่อยๆแล้วก็ลองระบบแท็กติกอะไรไปเรื่อยๆถึงเวลานั้นถึงเวลานั้นหวังว่า จะเหมือนปีที่แล้วที่ที่เรามีโอกาสที่ดีที่ที่คว้าแชมป์ได้ครับ
ครับดูเหมือนว่าวันนี้น้องๆสร้างเกมรุกได้ดีแต่ว่าอาจจะต้องไปเสียตรงเรื่องโอกาสเปลืองไปหน่อยใช่ไหมครับโค้ชไอ
เอ่อเราไม่มีหน้าอาชีพที่สามารถจบสกอร์ได้ดีแต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีเสียเลยก็น้องๆที่ลงไปก็พยายามที่ทำหน้าที่ของของตัวเองให้ดีที่สุดซึ่งซึ่งเครดิตต่างๆเนี่ยที่มันชนะได้หรือว่าผลการแข่งขันออกมาดีเนี่ยผมผมยกเครดิตให้นักฟุตบอลทุกคนที่ที่ช่วยกันเล่นถึงแม้ว่า ปีนี้เราเราจะไม่พร้อมเสียทุกด้านแต่ว่า เขาก็สามารถที่จะทำให้เห็นว่าเรายังไงก็คือเมืองทอง
ตอนนี้ผ่านเข้ารอบไปแล้วเหลือนัดหน้ากับแบงคอกวางยังไงครับกับการเจอแบงคอก
เอ่อเราเข้ารอบอยู่แล้วกับแบงคอกนะครับเอ่อเราเราไม่เลือกว่าเราจะได้ที่หนึ่งที่สองถ้าเกิดสมมุติว่าเราเราต้องการที่จะเป็นแชมป์เราก็ต้องเจอใครก็ได้
ครับ
ซึ่งมันก็จะมีตัวผู้เล่นบางคนที่เล่นมาสองแมตช์ติดละ
เอ่อ
เราก็อาจจะให้เขาพัก หรือว่าเอ่อจะมีโดนเหลืองสองใบมันก็ต้องพักอัตโนมัติซึ่งจะพยายาม rotation
อืม
คือให้นักฟุตบอลได้พักแล้วก็ ให้ นักฟุตบอลที่ไม่มีโอกาสได้ลงไปเล่นบ้างครับ
ก็คือเจอเทโรหรือ บี จี ก็ยังไงถ้าจะเป็นแชมป์ต้องชนะทั้งหมดอยู่ดี
ก็จะเป็นแชมป์ก็เลือกไม่ได้ครับต้องชนะต้องชนะอย่างเดียวคือไม่มีคำว่าแพ้ครับจะพยายามครับ